ก็ต้องตอบดรอันอย่างนี้
ครับผม
ก็เพราะว่าเรารู้ว่าเขามีพฤติกรรมเป็นผู้ร้ายเนี่ย
อืม
มันถึงต้องสร้างแพลตฟอร์มให้คนมองเห็นอย่างเรามอง
อืม
คือเราไม่สามารถจะบังคับให้คนเห็นอย่างเราเห็นได้ถูกไหม
ครับ
คือต้องยอมรับว่าสหรัฐเขาก็มีปัญหาของเขาจีนก็มีปัญหาของเขาอาเซียนมีปัญหาของเขา ไอ้ที่จะให้รู้สึกเมื่อเรารู้สึกเวลาโดนกัมพูชา
ครับ
ใช้เลขประเทศกับเราเนี่ยมันต้องอาศัยเวลา
อืม
จะเรียกว่าขุดบ่อล่อปลาก็อาจจะพอได้
ครับ
อย่างญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยคิดถึงภาพนะ
ครับ
ญี่ปุ่นเข้ามาทำเรื่องทุ่นระเบิดไม่ว่าใครอะไม่เกี่ยวข้องว่าใครเป็นคนวาง
อืม อืม
ไม่ใช่บทบาทญี่ปุ่นในเรื่องนี้แต่ญี่ปุ่นจะมองแล้วว่า
เขาไม่ต้องเขาไม่ต้องออกมาพูดก็ได้ว่าของใคร
ไม่ให้มี
อืม
หนึ่งทุ่นระเบิดที่วางเนี่ยญี่ปุ่นจะมองได้อย่างชัดเจนแล้วว่า มันสามารถจะวิเคราะห์ย้อนกลับไปถึงอะไรได้บ้าง
อืม
ที่มาของมัน
อืม
การวางของมันอันที่สองการที่ญี่ปุ่นเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยแปลว่าการจะวางระเบิดใหม่ก็ยาก
อืม
ถูกไหมแล้วการที่สามก็คือว่าญี่ปุ่นจะกลายเป็นพยานสำคัญ
ครับ
ในการที่บอกถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
การที่ทหารกัมพูชาแขนขาดขาขาดเนี่ยเราก็เห็นใจแต่ละคน
อืม
แต่เราไปรับผิดชอบไม่ได้
ครับ
เรารับผิดชอบทหารของเราเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งทุกชีวิตมีค่าหมด
ครับ
ครับ
อืม
แม้คนเดียวก็มีค่า
ใช่
ขาข้างเดียวก็มีค่า
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยอมให้เกิดง่ายๆไม่ได้
อืม
แต่วิธีการทำอย่างไรที่จะหนึ่งมีสิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดหลักฐานพยานเหล่านี้กับสองคือการระงับปัญหาในอนาคต
ครับ
ต้องยอมรับครับว่าการที่จะเล่นงานกับคนไม่ดีเนี่ยมันมีแค่สองสองกระบวนทัศน์นะ
อืม ครับ
หนึ่งคือปราบให้ราบไปเลย
อืม
กับสองก็คือว่าจะต้องไปดึงเอาคนมาเห็นมากๆเขาและบีบพฤติกรรม
ครับ
เพราะกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ดูแลตัวเองได้นะ
ครับ
รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศ รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นจีนสหรัฐนี่ก็มีบ้างถึงแม้จะจำกัดเพราะไม่ชอบเรื่องสแกมเมอร์
อืม
กับเรื่องการละเมิดสิทธิแต่ก็ยังมีอิทธิพลเหนือกัมพูชาในเรื่องเงินช่วยเหลือ
ครับ
เพราะฉะนั้นกัมพูชาเนี่ยถ้าหากถูกบีบ จนกระทั่งหมดเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศเนี่ยลำบากมาก
อืม
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่ากัมพูชาเนี่ย กำลังจะเรียกว่าติดกับดักของตัวเอง คุณเซนเนี่ยต้องการจะสร้างบรรยากาศนี้เพื่อจะให้ฐานะของรัฐบาลกัมพูชาในมือลูกคุณมาเน็ตได้ดีขึ้น
ครับ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าคุณเซนกำลังสร้างบาปกรรมอย่างรุนแรงให้คุณมาเน็ต
อืม
จนผมไม่รู้เลยว่าต่อไปเขาจะบริหารประเทศเขายังไง
ครับ
เนื่องจากทุกคนที่อยู่ในโลกนี้เริ่มมองเห็นแล้วว่าคุณทำอะไร
อืม
เพียงแต่ว่าประเทศไทยอันนี้จากคุยกับสถานทูตบางแห่งนะครับและนักการทูตระดับกระทรวงการต่างประเทศบางแห่งของโลกเนี่ยขออนุญาตไม่ไม่อ้างถึงเขาเริ่มมีความคิดอย่างนี้ว่าประเทศไทยก็ควรที่จะช่วยเหลือลดอุณหภูมิคือหมายความว่าถ้าไปใช้วิธีปราบแรง
อืม
ประเทศไทยก็จะมีส่วนเสียชื่อไปด้วย
ใช่
พูดง่ายๆว่ามันเป็นสองข้างที่เราเราต้องระวังด้านนี้อารมณ์ความรู้สึกคนไทยซึ่งก็สำคัญ
ครับผม อืม
ด้านนี้ก็คือภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเราเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะนะ
ครับ
ครับ
ภาพลักษณ์นี่กินได้นะ
อืม
กลายเป็นความช่วยเหลือกลายเป็นสินเชื่อกลายเป็นความร่วมมือไม่ใช่กินไม่ได้นะ
ครับ
สองอันนี้เราหาจุดที่เราเรียกว่าอรรถประโยชน์คือคือคือ optimize มัน
อืม
นี่คือสิ่งที่เราเดินเดินช้าไปนิดหนึ่งซึ่งเราตอนนี้ช้าด้วยความตั้งใจแหละ
ครับ
อืม
ตอนแรกช้าเพราะเรายังมางุมงารายอมรับแต่ตอนนี้ช้าเพราะตั้งใจละ
ครับ ครับผมครับอีกอีกนิดนึงนะฮะอ่าคือ
ครับ
คือถ้าถ้าถามแทนประชาชนบางส่วน
ครับ
นะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ตอนที่มีข่าวเรื่องของพลทหารเบียบกับระเบิดนะครับผมก็เห็นนะฮะว่าทางกระทรวงต่างประเทศก็ออกมาทันทีแล้วบอกว่าส่งเอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราก็ส่งให้
ใช่
ยู เอ็น นะครับในการประนามสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ครับ
โอ้โหข้อความที่ถ้าดูจาก engagement ในโลกโซเชียลนะเยอะมากซึ่งผมไม่ได้กดเข้าไปเลยผมรู้เลยว่า engagement ตรงนั้นเนี่ยกดเข้าไปดูคอมเมนต์คอมเมนต์จะพูดว่าอะไร
ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นโปรโตคอลหรือวิธีการตอบโต้หรือวิธีการรับมือของของประเทศของเราซึ่งถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการทั้งหมด
อืม
เหมือนกับที่เราคุยกันตรงนี้ฮะแต่ในใจก็คือมันจะรู้สึกว่า อย่างที่เหมือนเหมือนเหมือนตอนเริ่มต้นรายการว่าหกคนแล้วนะ เราจะต้องรอ
หกข้างและขาหกข้างแต่บาดเจ็บมากกว่าหกคน
อ่ะ ขาหกข้างแล้ว ใช่ใช่เราจะต้องเจ็ดแปดเก้าสิบหรือแบบ
ครับ
มันมันมันเหมือนเราเราเราผมเข้าใจว่าเรากำลังสร้างภาพลักษณ์เรากำลังรอให้ทั่วโลกเห็นแต่ในขณะเดียวกันเหมือนกับว่าในระหว่างนี้เราก็ เราต้องทิ้งขาไปทีละข้างเมื่อไหร่ไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันมันเป็นคำถามที่ผมคิดว่าประชาชนมีสิทธิ์ถามและเขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกเหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจความรู้สึก แต่ว่าขอถือโอกาสนี้
ครับ
พูดภาพรวมนิดหนึ่งเพื่อเห็นในไอ้กรอบของมันบริบทของมันที่มาถึงเรื่องของความพิการนั้นเกิดขึ้นจากการรบเพื่อประเทศชาติเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เอาสั้นๆก็คือว่า เรื่องของการ อนุญาตให้มีสัมปทานเกี่ยวกับเรื่องการหาประโยชน์ในอ่าวไทยเนี่ยในน้ำของอ่าวไทยเนี่ยมันเริ่มต้น ในรัฐบาลจอมพลถนอม
อืม
ผมเพิ่งขวบเดียวตอนนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเราถึงได้รู้ว่าอ๋อพอหลังจากรบกันเต็มที่ในกรอบสงครามเย็นเราก็เริ่มที่จะมาคิดพัฒนาประเทศตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในทรัพยากร กัมพูชารู้ดีว่าชักจะเริ่มมีของ
ครับ
ก็เลยเอาแผนที่เดิมในขีดให้เฉียดเกาะกูด
อืม
นี่นี่ต้องย้อนหลังกลับไปนิดนะ
ครับ
เฉียดเกาะกูด จนกระทั่งในปี ในปีหนึ่งห้าเนี่ย ถึงได้มีการแก้ไขที่ทำให้ออกห่างเกาะกูดเป็นการยอมรับครั้งแรกว่าเขาไม่มีส่วนในเรื่องเกาะกูดเพราะนั้นเกาะกูดไม่ต้องห่วงเลย
อืม ครับ
ครับ
อืม
เพราะนั้นฝ่ายฝ่ายนู้นยอมให้สบายใจได้ว่าเขายอมรับตรงนี้แล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
และหนึ่งห้านั่นแหละเป็นเหตุที่นำไปสู่การทำ เอ็ม โอ ยู ในเวลาต่อมา
อืม
อย่างอย่างที่อาจารย์พุทธิพงศ์พูดเนี่ยถูกต้องที่สุดคือว่าการมี
ครับ
เอ็ม โอ ยู นั่นแปลว่าเราจะไม่มีเรื่องกันเรื่องนี้นะ
อืม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นประโยชน์ในตัวมันเองแสดงว่ามันมีข้อตกลงระหว่างกัน
ครับ
อืม
ไม่ได้แปลว่าเรื่องนี้มันสิ้นสุดนะ
อืม
มันมีเรื่องอยู่ใต้พรมเยอะแยะเลย แต่การตัดสินใจระหว่างประเทศบนเจตจำนงแห่งการจะคบหาคบหาสมาคมกันเนี่ยก็คือเลือกเรื่องว่าเรื่องไหนเราจะคุยก่อนเรื่องไหนเราจะคุยหลังซึ่งนี่เรียกว่าการดำเนินนโยบายต่างประเทศเพราะนั้นถามว่าเรื่องของกับระเบิดหรือทุ่นระเบิดที่มีปัจจุบันเนี่ยมันย้อนกลับไปสู่อะไรมันย้อนกลับไปสู่ว่าภาวะของความคิดร่วมมือทางการเมืองมันล่มสลายลง
อืม
เพราะนั้นเมื่อล่มสลายลงเรากลับไปใช้กรอบเดิมหมดไม่ได้
ครับ
เราถึงต้องใช้เวลาใหม่ในการสร้างกรอบใหม่
อืม
และนี่ยังไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำนะว่าจะคบกับกัมพูชายังไงต่อไป